สวัสดีครับ หลังจากที่ ผมได้ซุ่มซ้อม ทำ skill นินจาวันนี้ผมก็ พอจะเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วครับ skill นินจานั้นสนุกยังไง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ นินจานี่ ตอนนี้ผมมีระเบิดผมเข้าตรงนี้ครับ มันจะมี skill มาให้ ถ้า skill นินจามาเพิ่มนี่ skill นินจา ปุ๊บ เมื่อเรามี skill นินจาปุ๊บ อันนี้ ทำดาบอาบยาพิษ ยังไม่ค่อยได้ใช้แต่เนี้ยไม่รู้คืออะไร เพิ่มอันบนก่อนไหม ปั๊ม อันนี้คืออะไรไม่รู้ ปั๊บอ่าอันนี้จะได้เพิ่ม เข้าไปดูครับว่ามันมี skill อะไรเพิ่มขึ้นมา ดาบอันนี้มันไม่เพิ่มไม่ได้ครับมันยังตันอยู่ ครับ ผมขอเข้าไปดู ว่ามีอะไรเพิ่มมาให้ผมหรือยัง เนี่ยมาแล้วครับ โอเมียวจิดาวกระจาย นะ ได้ถึงเจ็ดเหรอ shortcut แพนอันนี้ก่อน เดี๋ยวจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยว เผื่อลูกบอลจะเพิ่มได้เยอะกว่าเดิม เฮ้ยไม่เอา ดูผิด ไฟบอมได้อีกไหม ได้แค่นี้ โอเค mission จะโชว์คลิปพี่น้องๆกันสักหน่อย นะครับ ทำให้มันมองไม่เห็นตัวเราแล้วครับ เดี๋ยวครับ เราต้อง ฟึบ เอา งงเลยครับ งง อืม แต่มันไม่เห็นแล้วครับ ตอนนี้มันไม่เห็นแล้ว มันมองไม่เห็นอีกแล้วครับ อืม มีชาลินจาไงครับ โดนไปสองดอก งงเลย โดนไปสองดอก ต่อไป ดาวใจจะแรงขนาดไหนต้องมาลองครับ เรียกมันมา เราไม่ชอบรอบกัด สองร้อยนู่นเนาะ อือหือ อือหือ เอาระเบิดไปกิน เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่ต้องประชิดเลย หลังจากที่ฝึกฝนมานานกว่าจะได้ดาวจ่าย เพิ่มยาใจเส้นครับตอนนี้ มา ไอ้ยักษ์ใหญ่ครับพร้อมที่เจอแกแล้ว เอาไปกิน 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 มอดไหม้ไปซะ <laughs> เป็นไงครับสำหรับคลิปนี้สวยๆงามๆให้พี่น้องดูครับ ถูกใจก็อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ ถูกใจก็ กดให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ